สวัสดีจ้า มื้อนี้ชวนมากินข้าวงายจ้า ได้หยังกินมื้อนี้ได้ขั่วแมงจ้า
แมงจีซ้อน
แมงจีซ้อนพี่น้อง
ปิ้งปลาเสี่ยม
ต่อมา ปิ้งปลาเสื่อมจ้ะ ปลาเสื่อมเหรอ
ปลาเสี่ยม ปลาเสี่ยม
ปิ้งปลาเสี่ยม ปิ้งปลาเสี่ยม ปลากระแยงจ้ะ ปลาแม่ไข่ ปลากระแยงจ้า ปลาเสื่อม ปลากระแยงปิ้ง นี่ตัวไข่ๆ จ้ะ กะตำบักหุ่ง อันนี้ปลานิลจ้ะ ปลานิลนึ่ง 1,000 จ้ะ พันเมี่ยงปลา ตำบักหุ่งบ่ปิ้งเอาจ้ะ นึ่งเอามื้อนี้
ยังมาแบ่ง
มานั่งข้างย่ำย่าย
จ้า พี่น้อง ได้กินเช้าของเฮากันแล้วละจ้ะ ปลานึ่ง
ดูมาทางแม่นี่
อันนี้แมงจีซ้อนขั่ว อันนั้นปลากระแยงปิ้งจ้ะ
อ๋อ โอ้ แซ่บหลาย แซ่บหลายแม่ไข่
แซ่บหลายพระเจ้าค่ะเอ้ย
อันนี้ก็ตำบักหุ่ง สุดยอดเลยจ้ะ
แก้วมาอีกเลยลูก
ขาดบ่ได้คือน้ำชาจ้าพี่น้อง คือเก่าคือเดิม
แก้วมาอีกเหรอ
ไปให้พี่ตาลูก
น้องนุกก็ล้างมือแล้วก็
แม่กี่แก้ว
ผักกะเดา
แม่สิพันผักหยังแม่
พี่น้อง น้องไส้ครับผมกินผักกะเดาว่าเป็น
ยายใครเหรอนอนอยู่ที่นั่น
เวียกเมื่อย
แล้วพันแมง
เมื่อยเลย
ทั้งพันปลา
มันจะเอาไข่เหรอ
ใส่กันเลยจ้ะ ที่รถ เอาตาสวดอีกบ่ น้ำมาด่างไปเทตาสวดอีกว่า
ผู้ใดยิ่งกระทุนอย่างมาแต่ใส่
ไม่มีก้างเลยเหรอ
เล็กน้อย
ดูแลตัวเองลูก ปลามันต้องมีก้าง
กินไข่ปลา
โอ้ย เอาให้เขากินหน่อย
สะออนหลาย ไข่ปลา แค่คุยกับเจ้า 2 โลเนาะ เลยบอกคนว่าอย่าเป่า อย่าเป่าโคตรไข่เด้อ
แม่ก็อยากได้นะไปหมก
คำตาเหลือกจ้า มายกยกยกโอ้
เดี๋ยวจะหลุดแล้วลุงพยางมันของข้างแล้วคุณตัดทง
น้ำซ่าน้ำซ่า
เดี๋ยวนี้นะ
ปิดดีดีแล้วกองกัน
เขาติดโรคไว้ที่หนึ่งก็ได้ปาดว่าดี
ลุงมันจะปิดหลอดบ่หลอดบ่หลอด
ว่าน่ะบ่ มันเลี้ยงก็บ่อยากว่า
หมดทุกอย่างเลยจ้ะพี่น้อง
คือนี่เราที่บ่กินเราสิบ่อยาก
เก็บภาพเก่าๆหลังจากการกินข้าวเช้ามาให้เบิ่งจ้ะ
เขาแล้ว
เกลี้ยงตับทุกอย่างจ้า
แซ่บหลาย